สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์อีกแล้วครับมา อัปเดตบ่อ สาโรงพักครับ แยกลงห้าวันแล้วครับ ก็ถือว่า แยกได้เยอะอยู่ ลึกอยู่ครับ แตกดีครับ วันนี้ ขับคันโกเบโก้ มักเอกครับ วายสิบสอง ซูเปอร์เอ็ก ดูรถแยกครับ พี ซี สองร้อยรุ่นห้า รถแรงในตำนาน ทุกวันนี้ก็ยังแรงอยู่ครับ ตักดินใส่ดำครับตักหินใส่ดำ ผมไม่มี ตัว ติดกระจกครับผมถือเอา <laughs> ไม่รู้จะขับได้หรือเปล่าครับ ใช้ศอกขับเอาครับ ถือว่าขับยากอยู่ครับ ทรมานเนาะ ครับแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ ขับยากครับ สวัสดีครับ